นี่คือตัวละครหลักของผมครับอูอีอาแคทนะครับ จากตัวละครรองใน ไอ ดี นะครับ ขึ้นมาสู่ตัวละครหลักใน ไอ ดี นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าผมเจอเคล็ดลับในการเล่นของมันเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เพื่อนๆทุกคน ได้รู้อย่างทุกอย่างที่ผมรู้เลยครับว่าเป็นการรีด damage ใน rotate skill ยังไงให้มันแรงนะครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าเนี่ย Bow Master สายกายภาพนะครับจะต้อง positioning ตัวดีๆ รวบคุมก็ยากแต่จริงๆแล้วเนี่ย Bow Master สาย physical นะครับเป็นสายที่เล่นสนุกมาก และเข้าใจโคตรง่ายทำของก็ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าทำของดีๆเนี่ยคือมีสิทธิ์ไปถึง top three นะครับ meta ดี พี เอส ในตอนนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มต้นคลิปเนี่ยผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ คือสิ่งที่ผมจะแนะนำหลังจากนี้เนี่ยมันต้องใช้เงิน G ค่อนข้างเยอะนะครับ ในระดับ หมื่น ถึง สองหมื่น G นะครับ เพื่อที่จะยกระดับตัวละครเนี่ยให้เล่นได้สนุกและก็เห็นผลได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครคิดว่าไม่ไหวเนี่ย ผมคิดว่าลองไปอาชีพอื่นดูก่อน เพราะว่า Bow Master เนี่ยเปรียบเสมือน carry ของเกมครับ คือยิ่งเราอัดของให้มันเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งเห็นผลเยอะเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับไกด์นี้ใครไม่ชอบลองไปหาไกด์อื่นดูนะครับ โอเค เริ่มเลย โอเคครับมาถึงส่วนแรกนะครับ วิธีการทำของนะครับ อันนี้คือผมอธิบายแบบคร่าวๆง่ายๆเลยกัน เพราะว่าช่องอื่นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแนะนำไปหมดแล้วครับ เนื่องจาก Bow Master สาย physical เนี่ยใช้ AGI เป็นหลักนะครับ ทำให้เราสามารถ craft Wind ได้เพื่อที่จะเพิ่ม damage และ cri ไปในตัวนะครับ ก็คือ AGI Strength Vit นะครับ เล็งแค่ สาม ค่านี้พอ INT เอามาบ้างก็ได้นะครับเผื่อที่จะ เอ็ม พี ไม่พอ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เป็นสายสุดแล้วเนี่ย ยังไงการทำ combine มันก็ให้ mana regen ที่ค่อนข้างพอแล้วครับเนี่ยบวกสิบสี่บวกสิบหก เพราะว่า ตัว Bow Master ไม่ได้ใช้ mana เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือทั้งตัวเนี่ย craft Wind ได้เลยนะครับ ส่วนถุงมือเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากโดนอะไรเบา อยากโดน physical เบาก็ craft Iron Wall อยากโดนเวทเบาก็ craft เต็นครับ แต่ส่วนตัวโดยส่วนตัวแล้วนะครับ เนื่องจาก skill ส่วนใหญ่ของบอสเนี่ย ที่มันออกจากระยะไกลที่มันไม่ใช่ระยะที่เราโดนนะ ปกติคนที่โดน physical เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Paladin ที่เป็นแทงให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโดน skill เป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นครับเต็นท์มีโอกาสทำให้รอดเพิ่มเยอะที่สุดนะครับ ในส่วนของธนูนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมอยากแนะนำให้เป็น ธนูแสงไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อาวุธรองก็คือเป็น Iron Wall ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าที่ในส่วนที่ผมแนะนำให้ธนูแสงนะ เพราะว่า เดี๋ยว patch หน้าเนี่ยเราจะเน้นเป็นตัวของ Charge Shot นะครับ Charge Shot เนี่ยมันแรงมากๆ เท่าที่ผมจำความได้คือมันโหมันโคตรแรงอ่ะ คือแบบออกไปเนี่ยหลักสี่ห้าแสน แบบไม่ติดแสงนะ แล้ว เรายังมี buff จากพระจาก Paladin ทำให้เราตีท่าแสงได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผม craft วินมาเนี่ย เพราะผมคิดว่ามันจะมีระบบ เอส ที จี นะครับ ซึ่งจะไม่มีเพื่อนเราเข้าไป buff ได้ ผมก็เลย craft วินมาเพื่อที่จะเร่ง damage ตัวเองใน เอส ที จี นะครับ ส่วนต่างหูอ่ะต่างหูสร้อยอะไรพวกนี้ก็คือ เป็น top AGI หมดเลยนะครับ นี่ครับก็คือเป็น top AGI หมดเลย อ่าแหวนก็เป็นแหวน physical ปกตินะครับอันเนี้ยผมไม่ได้ใส่อะไรแบบหวือหวานะ เห็นไหมปกติมาก สำคัญคือ AGI Strength เอช พี นะครับ แล้วก็ VIT นิดหน่อยก็ได้ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือ Final Damage นะครับ Final Damage เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ Optimize ที่สุดก็คือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าที่ทำได้คือใส่เพจ Final สาม อัน คุณจะใส่เพจขยะก็ได้ นอกนั้นนะครับ ผมแนะนำว่า เพจ Physical Attack ให้หมด หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือเป็นเพจ AGI ก็ได้ ผมน่าจะมีเพจ AGI ติดอยู่มั้ง ไม่มีแล้ววะโอเค เพจเดียวที่ติดคีได้นะครับ ก็คือ เพจ Destruction นะครับ เพราะว่า Destruction เนี่ย ถ้าไม่ติดคีก็ติด Final ไปเลยครับ มีอยู่ สอง อย่าง แต่ผมเลือกเป็นติดคีนะ เพราะว่าติด Final หาไม่ได้ครับในเซิร์ฟ G ถ้าหาได้คงใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จบเรื่อง ของสวมใส่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาที่เรื่อง skill กันนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่เรื่องของ skill นะครับ เราจะไปที่ในส่วนของ Expert Skill ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆ มันก็จะเป็น default ของทุกคนอยู่แล้วเนะ Expert Skill นะครับ ให้เริ่มจากการอัพที่ตัว Attack Power ก่อนนะครับ สาย Physical นะครับ Attack Power เต็ม แล้วก็มาในส่วนของ Final Damage ให้เต็มก่อนนะครับ และค่อยไปถึง Damage Dealt Increase นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้ผลน้อยที่สุดเลยนะครับ และถ้าคุณคิดว่า แม่งยังแรงไม่พอ ผมแนะนำให้ไปอัพสายเวทด้วยครับ Magic Attack ให้เต็มเพื่อที่จะ เราเป็นสายบิดเนอะเด้ง damage ในส่วนของตัว สายเวทให้มันแรงขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับใครที่คิดว่า โอเค อัพหมดแล้ว สี่ อย่างก็คืออัพได้ตามสบายเลยครับ แต่ส่วนผมผมเลือก Max เอช พี นะครับ เพิ่มโอกาสในการรอดตาย และก็ Defense ทั้งหลายนะครับ อันนี้คือผมอัพไปหมดแล้วอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เอาเป็นว่า Attack Power ก่อน ตามด้วย Final Damage นะครับ และตามด้วย Damage Dealt Increase ถ้ารู้สึกว่ายังแรงไม่พอไปอัพ Magic Attack อันนี้เป็นตัวเลือกนะ ไม่ได้บอกให้ทุกคนอัพนะครับ Magic Attack หรือ Max เอช พี เพื่อเริ่มเพิ่มโอกาสในการรอดตายนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าคีไม่พอก็อัพคีได้ครับ ห้าร้อย ถ้า Max เอช พี รู้สึกว่ายังไม่พอให้อัพ Defense ทั้งสองข้างครับ อัพไปอย่างละ ห้า ก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นตามมาเต็ม สิบ ที่หลังก็ได้นะครับ โอเค Expert จบแล้วเนอะ Combine จบแล้ว อ่ะ ดู Expert Skill ก่อน Expert Skill นะครับ ที่แนะนำเลย คือ Longbow Mastery ครับ เนื่องจากเราต้องการระยะยิงที่ไกลที่สุด และ Longbow Mastery เนี่ย เท่าที่ผม test มาเนี่ยทำให้ Output Damage ของเราทุก skill เนี่ย แม่งแรงขึ้น มากกว่าการเอาไปอัพ skill ครับ ผมเลยรู้สึกว่า Longbow Mastery ค่อนข้างตอบโจทย์ ทั้งยิงไกล แล้วก็ทำให้ damage output เนี่ยทุก skill แรงขึ้นนะครับ ผมอยากให้ priority ตัว สอง อันนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้มันใช้สามมั้ง อันนี้ใช้ สาม เหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้นะ ให้รับลอง Longbow Mastery ก่อน และอัพตั้งป้อมก่อน เพราะว่าตั้งป้อมเนี่ย เป็นตัว First ดี พี เอส ครับ คืออันดับหนึ่ง ดี พี เอส ของ Bow Master แน่นอนสำหรับสาย Physical นะครับ เพราะว่าตั้งป้อมเนี่ยแม่งแรงมากๆ ซึ่งเทคนิคในการตั้งป้อมเนี่ย ถ้าเรายิงธรรมดานะครับ ยิงแบบไม่กด buff อะไรเลย มันจะยิงได้ประมาณ ห้า ที ยิงแบบกด buff Slip Edge เนี่ย จะยิงได้ประมาณ เจ็ด ทีนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ มี Acrobat Boost นะครับ มันจะยิงได้ประมาณ เก้า ทีนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ย พูดตรงๆนะครับ เพราะว่าผมเล่นหลายอาชีพเนอะ ผมคิดว่า damage ตั้งป้อมเนี่ย แม่งแรงกว่า ulti บางอาชีพด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมี debuff ครบ เหมือนกับว่า Para Armor Break มีคนเจาะเกาะลมบูอายแช่แข็ง คือ damage มีสิทธิ์ไปถึง สามแสนถึง สี่แสนได้เลยนะครับ ต่อหนึ่งดอกนะครับ ถ้ายิง เก้า ดอก เพื่อนๆก็คูณไปประมาณ สาม ล้านถึง สี่ ล้าน เผลอๆแรงกว่า ulti เราอีกนะครับ โอเค อันนี้คือเป็น Expert Skill ที่แนะนำสำหรับผมนะ ตั้งป้อมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมแนะนำตั้งป้อม เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเนี่ยมันจะได้แค่เลเวลห้า พอข้ามเลเวลไปเนี่ย มันจะบวกเปอร์เซ็นต์เป็นเก้ากระโดดครับ มันเลยทำให้ skill นี้แรงมากๆนะครับ skill ที่สองที่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคิดว่าตั้งป้อมไม่ถนัด โอเค เราไปที่ Aerial Chain Shot ครับ Aerial Chain Shot เลเวลเก้าเนี่ย ก็แรงในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นไปได้คือก็อยากให้มันไปสักเลเวลสิบ สิบเอ็ดเนอะแต่คือ patch นี้เป็นไปไม่ได้ แล้วก็อัดอัด skill นี้ไป เพราะว่า skill นี้เนี่ย น่าจะเป็นอันดับสองในการทำ DPS ของเรานะครับ cooldown น้อย แรงมากๆ แรงมากๆครับ แรงกว่า Arrow Shower อีก Arrow Shower เนี่ยผมอัพแค่หนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่ามันค่อนข้างเบาครับ โอเค skill สุดท้ายนะครับที่ผมเลือกอัพ เป็น Swift Shot นะครับ เพื่อนๆก็ถามว่าทำไมไม่อัพ Scope อะ Scope แรงกว่า จริงๆ Swift เนี่ย ถ้าคุณเล่น Bow Master สายเวทนะครับ คุณจะรู้ว่า Swift Shot เนี่ย แม่งแรงกว่า Scope ตัวผมเนี่ยสายเวทเนี่ย เวลากด Swift ทีหนึ่งเนี่ย คือต้องเราต้องไปใต้เท้าบอสใช่ไหม เพื่อที่จะกด Swift Shot มันจะโดนเยอะมากๆครับ เนี่ยแม่งโดนเก้าฮิตแล้วตัวสายเวทผมแม่งโดนฮิตละแสนอะแล้ว cooldown โคตรไว คุณดู cooldown ดิ cooldown มันสิบวิเองเนี่ย แบบคือมันแรงแรงมากครับเนี่ย Scope cooldown สิบสามวิไอ้นี่ cooldown สิบวิ แต่เนี้ยข้อเสียก็คือมันค่อนข้างเสี่ยงครับ คุณต้องเอาตัวไปแนบบอส แต่มันก็มี iframe ให้นิดนึงแบบนิดนึงจริง แบบสามารถหลบ skill ได้นิดนึงครับ ตอนที่แบบว่า กำลังใช้ท่าอยู่ เมื่อกี้โดนสิบเอ็ดทีผมไม่แน่ใจว่ามันต้องแบบหามุมยังไงนะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าจะใช้ Swift Shot ต้องเข้าไปใกล้ๆบอสเพื่อที่จะให้ผลสูงสุดนะครับ โอเค เรามาดูที่ skill class แรกนะครับ ผมขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือ passive เต็ม passive ทั้งหลายเต็ม แล้วก็ Multi-Shot ผมว่าเป็นหกนะครับ เพราะว่ามันข้ามขั้นพอดี ทุกๆห้าเลเวล skill มันจะแรงขึ้นหก สิบเอ็ด อะไรพวกเนี้ย แต่ที่อัพเต็มเลยครับ คือ Twin Shot เพราะ Twin Shot เนี่ยเป็น skill ที่แรงและ cooldown สั้นมากครับ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดู เนี่ยสามหมื่นห้า cooldown ห้าวินาทีนะครับ โคตรแรงคือแบบนึกอะไรไม่ออกก็คือกด skill นี้ไปได้เลยนะครับ โอเค รวดเร็วว่องไวนะครับ นอกนั้นตามปกติที่ทุกคนอัพเลย มาถึง skill สาย Bow Master นะครับ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ อันนี้ครับ Six Stance อัพเลเวลห้าครับ อันนี้บังคับนะ ลบบ Longbow Mastery level หนึ่งนะครับ มันอัพแค่เวลเดียว อันนี้ผมอัพ Expert มาเลเวลสอง Swift Edge นะครับ อันนี้ต้องเป็นต้องอัพนะครับ แล้วก็ buff นะครับ buff เต็ม ในส่วนของบูไอเนี่ย ถ้าตี้คุณเนี่ยมี Bow Master ที่เป็นตัวไม่ใช่ตัวหลักอะ่ะ เป็นสมมติว่าเป็น Bow Master สายเวทเลยกัน แล้วเขาต้องอัพ ผมก็แนะนำว่าคุณไม่ต้องอัพบูไอก็ได้นะครับ เอาไปลง skill สายเวทก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ประมาณ สาม สี่ ห้า ห้า point เนอะห้า point เนี่ยทำให้ Swift Shot คุณแรงขึ้นอีกนะครับ ถ้าคุณมี Bow Master ในปาร์ตี้อีกตัวหนึ่งนะ คุณถึงจะต้องไม่อัพบูไอนะครับ อันนี้ผมอัพเพราะว่าในตี้ไม่มี Bow Master เลย โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะ skill Aerial Chain Shot อันนี้แรงมากครับ ผมอัพทั้งเวททั้งกายเลย Six Stance ครับจะเป็นวิธีการการจัดทีมนะครับ ในการลงกับ Bow Master สายกายภาพนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ Bow Master สายกายภาพ ขอแค่ สอง อาชีพนี้ก็พอหนึ่งนะครับคือ Paladin ที่ provoke ได้นะครับ จะเป็นสายแท้งหรือสาย ดี พี เอส ก็ได้นะครับ เพื่อที่คุณจะมีจังหวะในการยิงนะครับ ไม่ฉะนั้นคุณก็ต้องหลบไปยิงไปนะครับสองนะครับคือ Acrobat ที่มี boost นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็น Acrobat มากกว่า Mer หรือ Priest นะครับ เพราะว่า Acrobat เนี่ยจะทำให้ skill ตั้งป้อมคุณยิงได้ เก้า ครั้งนะครับ ถ้าคุณไม่มี Acrobat เนี่ย คือเหมือนกับว่า skill ตั้งป้อมคุณอะมันสูญเสีย ดี พี เอส ไปถึง สอง ครั้งเลยนะครับ สอง ครั้งนี่อาจในอนาคตอาจจะแบบเป็นหลักล้านหรือ สิบ ล้านเลยก็ได้นะ นอกนั้นนะครับก็คือจะเป็นตัว support ทั่วไปนะครับ เหมือน mage น้ำแข็ง หรือว่าจะเป็น Swordmaster ที่เอามาเจาะก็ได้นะครับ เลือกได้ สอง สายเลย เพราะว่าในส่วนตัวแล้วเนี่ย Bow Master มันทำคีตันอยู่แล้วครับ แล้วก็มีเจาะในตัวมันเองคือ skill บูไอนะ เพราะฉะนั้นการยิงบอสเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นของโปรดของ Bow Master มาก ๆ เลยนะครับ โอเค ในการเลือกตัวละครเข้ากับทีมจบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการ rotate skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าไม่ได้เคลียร์มอนเจอบอสแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ Bow Master เนี่ยถนัดการตีบอสมากที่สุดแล้ว เริ่มด้วยบูไอก่อนทุกครั้งครับ เพื่อที่จะแปะ debuff นะครับ debuff มีมูลค่า หกสิบ วินาทีนะครับ ต่อมากด Swift Edge นะครับ และตามด้วยตั้งป้อมทันที จังหวะนี้ต้องบอกกับอโคในทีมคุณนะครับ ว่าให้กด Spirit Boost ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณจะยิงได้ถึงประมาณ เก้า ดอกนะครับ สุดท้ายเราปิดด้วย Arrow Shower ก่อนที่จะขึ้น skill อื่นนะครับ โอเค อย่างผมเนี่ยสมมติเสร็จแล้ว ติดไปแล้วก็ Aerial Chain Shot นะครับ กด Swift Shot แล้วก็ Rapid Shot นะครับ แล้วก็ Spin Shot แล้วก็สไลด์ออกมา แล้วก็รอ skill วนไปครับ เพราะว่า skill สายเวทเนี่ยมันจะรีมาทันพอดีนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ต้องหลบบอสไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบเข้าไปยัดยัดยัด skill อย่างเดียวเนอะ สิ่งที่คุณทำให้คุณเป็น DPS ที่ดีได้นะครับ คือการหลบ skill ไปด้วย และก็ทำ damage ไปด้วยในตัวนะครับ เนื่องจากสาย Archer เนี่ย มี skill iframe เยอะมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเยอะตัว Bow Master เนี่ยน่าจะเยอะกว่า Acrobat ด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็ iframe ครับ iframe ระดับประมาณ ศูนย์จุดห้า วิเลยมั้ง อันนี้ iframe หนึ่งวิเลยนะครับ อันนี้เนี่ยไว้หลบ skill บอสหลายๆ skill ได้เลย และอันนี้ iframe สั้นๆมากๆครับ ประมาณแค่แบบหลักเสี้ยววินาที ศูนย์จุดสองห้า วิประมาณนั้น นอกนั้นก็คือเป็น skill ที่เหมือนจะเป็น iframe แต่ไม่ได้เป็น iframe ครับ เหมือน skill นี้ครับ Aerial Chain Shot นะครับ ถ้าคุณโดนสอยกลางอากาศก็คือร่วงครับ นอกนั้นคือเป็น iframe หนึ่ง สอง ยังไม่รวม skill หลบธรรมดาอีกนะ เท่ากับว่าเรามี skill หลบถึงสาม skill นะครับ แล้วก็หลังจาก skill หลบเนี่ยก็มีสามารถทำ combo ได้อีกครับ อย่าง Magic Arrow ก็สามารถ combo ต่อกับ Aerial Chain Shot ได้เลย หรือ Fake Shot สามารถสร้างระยะให้พอดีกับ Arrow Shower ได้เลยนะครับ ในส่วนของเทคนิคการใช้ Arrow Shower เนี่ย ผมว่าหลายๆช่องน่าจะเคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ระยะใกล้ไป Arrow Shower จะเบามากๆครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ Arrow Shower มันทำงานไม่เต็มที่ครับ มันเบามากๆ เราต้องสร้างระยะก่อนนะครับ ซึ่งระยะที่พอดีเนี่ยเหมือนเกมมันทำมาให้แล้วครับ ก็คือจากตัวบอส Fake Shot ออกมา และ Arrow Shower ครับ มันจะพอดีมากๆเลย Arrow Shower ถ้ายิงครบฮิตนะครับ โดนทุกฮิตนะ มันจะประมาณหนึ่งร้อย combo พอดีครับ อันนี้เป็นการ rotate skill ของผมนะครับ คือง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ เวลาเข้าด่านใหม่ทุกครั้ง ถ้ามี Acrobat ให้เขา boost ทันทีแล้วเรากดปั๊บ Slip Edge กดตั้งป้อมยิงไปก่อน เพราะเป็นตั้งป้อมเป็น skill ที่ cooldown นานมาก สี่สิบห้า วิ ผมก็เข้าใจแหละ มันต้อง cooldown นาน เพราะว่าเป็น skill ที่แรงที่สุดของเรานะครับ โอเค อ่ะ เรามาดู damage กันนะครับไม่ได้ไหนไม่ได้ว่า damage แรงสุด อ่ะมาก่อนเริ่มนะครับแอบไว้โอเคครับ อันนี้ก็เป็นผลของการจบหนึ่ง combo ของเราเนอะ Six Stance เนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณ แปดแสน ตามนั้นนะครับ Aerial Chain Shot ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ Arrow Shower ประมาณ สองแสนหกหมื่น ครับ เห็นไหม damage แม่งใกล้เคียงกันมากเลย Swift Shot นะครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้ Rapid Shot ประมาณ หกหมื่น Scope Arrow ประมาณ สี่หมื่น นะครับ Angle Shot ประมาณ สี่พัน นะครับ Multi Shot ประมาณ สามพัน นอกนั้นก็เป็น damage เล็กๆน้อยๆนะ ผมไม่แน่ใจ มันมีเบอร์ damage มาด้วยผมไม่เข้าใจเหมือนกันมาจากไหนนะ อ่ะ คือ damage ประมาณนี้ ถ้าเป็นโร ulti นะครับ ถ้า ulti มันจะแรงประมาณไหน อ่ะ เราลอง ulti ให้ดู โอเค ulti มันก็จะไปมาเป็นอันดับสองครับ เห็นไหมซีสแตนแม่งแรงขนาดที่ว่า ulti มันยังสู้ไม่ได้เลย ulti อยู่ประมาณห้าแสนครับ อันนี้คือ ulti ที่ผมทำได้ในปัจจุบันนะครับ จะไม่รวมแช่ยังไม่รวมอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่จะวัดว่าคุณจะได้เป็นหัวแถวหรือเปล่านะครับ คือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเรียงตาม list ผมก็ได้นะ แต่ว่าเวลาผมเวลาไปลงพวกแบบ Apo Challenge หรือว่าลงพวก C Classic นะ ผมก็จะดูว่าในตี้เนี่ยมีคนที่พอจะแบกเราไปได้เนี่ยประมาณกี่คน ผมเลยทำเป็นแบบ tier list คร่าวๆไว้แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไว้ เผื่อลองประเมินดูว่าเขาจะแบกเราได้อะไรประมาณนี้ไหม <coughs> เริ่มต้นที่หัวแถวก่อนเลยนะครับ Tier S นะครับ P Attack สำหรับ Bow Master เนี่ย ที่จะแบกเราได้เนี่ย คืออยู่ที่ เก้าพัน บวก เก้าพัน บวกเนี่ยอาจอาจจะดูว่าเฮ้ยตัวเลขมันเยอะไปหรือเปล่าครับ จริงๆ สายกายภาพเนี่ยมันทำ P Attack ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือแค่เพจติด เอ จี ทั้งหมดมันก็ เก้าพัน แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอาวุธบวก สิบสาม เนี่ย ก็คือประมาณ เก้าพัน บวก เอช พี เจ็ดหมื่น บวกก็คือชุดบวก สิบเอ็ด ทั้งหมดก็คือ เจ็ดหมื่น บวกแล้วครับ เอฟ ดี Final Damage นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้สำหรับคนที่เขาทำมาเนี่ย สมมุติว่าใส่เพจ Final สองเพจ มันก็เกือบๆแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นหัวแถวรองนะครับ นายสันตินะครับ P Attack แปดพัน บวกนะครับ เฮ้ย ไม่สันติมัน Tier S นี่หว่า โอเค Tier A นะครับ P Attack อยู่ที่ แปดพัน บวกนะครับ อาวุธมันบวก สิบสอง เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทำได้แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือประมาณนั้น เอช พี หกพันห้าร้อย หกหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นนะครับ หกหมื่นห้าพัน เพราะว่าเราเน้นหลบได้เนอะ เอฟ ดี หนึ่งพัน บวกนะครับ สำหรับใครที่คิดว่า ไอ้เชี่ยคุณมันบ้าเปล่าวะ เอฟ ดี หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่างกันไหม ถ้าเกิดใครเป็นคนทำสาย Final นะครับ จะรู้ดีว่า Final Damage หนึ่งร้อย หน่วยทำยากมากๆนะครับ ถัดมาที่ tier B นะครับ อันนี้เป็น tier ที่แบบว่าผมเจอตอนที่ลง ซีคอแรกๆนะครับ P Attack ประมาณ หกพันห้าร้อย บวกนะครับ เอช พี ประมาณ หกหมื่น บวก แล้วก็ Final Damage อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไป Tier C นะครับ อันนี้เป็น Bow Master ที่ผมเจอทั่วไปในเซิร์ฟนะ อินโดประมาณเนี้ย มันก็เขาก็เล่นประมาณนี้นะ ผมคิดว่านะ P Attack อยู่ที่ประมาณ หกพัน บวกนะครับ เอช พี ห้าหมื่น บวก แล้วก็ Final Damage อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบมี flare แสงทำเพจ Final ธรรมดาทั่วไปเลย อันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เฟด Final อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย แล้วก็ P Attack จะอยู่ประมาณ หกพัน หกพัน นี่คือประมาณบวก สิบเอ็ด บวก สิบ น่าจะได้นะครับ ถ้าทำสามดาวแล้วนะ แล้วก็ใน tier ของ quest รายวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปลง quest รายวันนะ แบบสบายๆ เจอ invade แล้วไม่หงุดหงิด ก็คือ P Attack ประมาณ ห้าพัน บวก เอช พี ประมาณ สี่หมื่น บวก Final Damage เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราลง quest รายวันเฉยนะ เอาละเห็นชานี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเริ่มดราม่า แต่จริงๆผมอยากบอกว่า ไหวที่เท่าไหร่ ให้เล่นที่ tier นั้นครับ แล้วคุณค่อยๆขยับ tier ขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าตัวเกมเนี่ย อัพ patch ค่อนข้างช้าทำให้เรามีเวลาทำของค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบครับ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เราแข่งกับแค่ตัวเองก็พอนะครับ มีเงินเราก็เติม ไม่มีเงินเราก็ไม่เติมครับ เอาไปลง quest รายวันเฉยก็ได้นะครับ ผมไม่ได้แบบว่าจะแบ่งแยกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าบางทีบางคอนเทนต์มันจะต้องใช้ของ Tier A ขึ้นไป อย่าง C Hardcore หรือว่า C Classic เนี่ย ผมว่าถ้าเป็น Tier A หรือ Tier S ขึ้นไป ถึงจะเริ่มแบกปาร์ตี้ได้นะครับ ไม่งั้นเขาจะเอา Bow Master ไปทำไม ถูกไหมครับ เขาก็เอาอาชีพอื่นที่มันแรงกว่าไปก็ได้ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะสำหรับผมเฉยนะครับ ว่าเล่นตามที่งบไหว แต่สำหรับผมคือผมไม่ค่อยอยากเสียเวลาเล่นเกมเยอะ ผมก็เลยทำของให้มันไปสุดๆไปเลย แล้วตอนนี้ patch มันก็ไม่มีอะไรทำด้วยครับ ผมก็เลยทำของไปเรื่อยๆงั้นที่เห็นโบสิบสี่นั่นก็คือ มันไม่มีอะไรทำแล้วครับ อยากลองเฉยโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ คือถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถมาถามใน live stream ได้เลยนะครับ ผมจะ live stream ประมาณอาทิตย์ละประมาณสองครั้งถึงสามครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องคลิปเนี่ย ถ้าไม่ขี้เกียจก็ทำได้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าผมเป็นคนทำงานค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะครับ คือเวลาทำงานเนี่ยมันเยอะกว่าเวลาที่เล่นเกมแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ